เออเปิดแล้ว
ครับผมสิบตำรวจเอกวรวุฒิสุทธิธรรมนะครับผม
อยู่สภใดลูก
กะสังกัดอยู่สภ.รัตนบุรีนี่แหละครับผมมื้อนี้บ่ได้มารักษาความปลอดภัยเพราะว่ามื้ออื่นเขาเวรอยู่โรงพัก
ปาด มือนี้ได้สิมามวนทั้งห้า
มื้อนี้ก็เลยสิมาเต้นหน้าฮ้านครับ
ใส่น้องภูมิกลับมาเบิ่งลูกน้องเด้อบทที่นี่เด้อ
พ่อพ่อพ่อ
จ้า
ใครชอบเป็นนักร้องไม่เป็นตำรวจล่ะ
ลูกตอนนี้หนูสูงเท่าไหร่ลูก
สูงเท่าไหร่วะร้อยห้าสิบสี่ค่ะ
เอ๊
เดี๋ยวโตอีกนิดหนึ่ง
จ้ากินนมเยอะๆนะคะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ <laughs> เอาไปไงซื้อเหรียญซื้ออย่างลูก
ครับผมมูแจ็คกี้นะครับผมเป็น
เออ ปกติแล้วเอ่ออยู่ที่อาชีพก็คือ
ชื่อเล่น เป็นตำรวจครับผม
เป็น แล้วก็มีอาชีพเสริมด้วย
กะมีอาชีพเสริมกะ
อ่ะ เดี๋ยวว่าสิมาสมัครน้ำพอโจนะครับเอาเพลงอย่างลูก
อ่าเอิ้นน้องไส้หม้อหนึ่งครับอาจารย์ครับ
เอามา มาฟังเสียงนะครับ
ปกติบ้านอยู่ไสครับนี่บ้านอยู่นี่บ่
เป็นคนบ้านนี้เลยครับผมเป็นคนรัตนบุรีโดยกำเนิดครับ
เตี้ย โอ้รับราชการที่นี่เลยบ้านเกิดก็อยู่นี่ด้วย
ใช่
ครับผม
โอเค
เป็นลูกหลานของทั้งเจ้าภาพผู้จัดงานมื้อนี้แหละครับ
บ่
ลูกลูกประธานสภา
อ๋อ
อ่ะมาฟังเสียงผลงานเพลงนี้ครับ
ครั้งแรกในชีวิตนะครับเด้อที่ได้ขึ้นหานหมอลำใหญ่ ลาไป อยู่ใส่ละแฟนอาย ละคนหักเจ้าแปรตาย ยังคิดฮอดอยู่คือเก่า และได้แต่กอดความเหงา ยามข้าเจ้าอยู่ไกล บอกใจไว้ว่าให้ทน ลักกลับมาเด้อ อายเอิ้นเธอ ใส่หม้อหนึ่งในมือหนึ่งนอลายหน ลอยเป็นมนไปโดนใจ เจ้าอยู่ใส ให้คืน บ้าน ลุกขึ้นฟ้อนซอยกันนะครับเด้อ วันเดือนเลื่อนเป็นพอสอเธอทิ้งให้รอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลาไปลาปล่อยไอ้กลมคมคืนไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาน้องอื่นละเมอเพื่ออยู่ทุกคืนคอยนาดจานกลั้นใจตาย โบราณกล่าววัวควายหายเคล็ดลับบอกไปเฮินหาทางหมอหนึ่ง ยามท้อถือเป็นที่พึ่ง เอิ้นใส่หม้อหนึ่งเพื่อรอปาฏิหาริย์ สาวไกลบ้านไล่ฝนก็นั้นไปพร้อมผ้าป่ายังบ่เห็นหัวหน้ามาหาไอ้ผู้คอยไปไม่จอยปานคอยแอนล้มตมเข้าสังคมไปลองล้มใจใดอยู่ใส่นอเจ้าไอ้คนเหงาได้นอนมือไก่หน้าคนผู้เคยสบตาก็ยังท่าเจ้าโยน้ำตาคูใส่เกี่ยวตะเทือนเข้าใส่ใจ รักและห่วงใยอยู่ที่ไหนนอคนรักเราสืบถามดูข่าวคราวคนใกล้ไกลก็ไร้วี่แววเหลือเพียงที่พึ่งคือบ่อหนึ่งพอได้เอินแอวสุดท้ายไอ้หมดบังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมาเมื่อปานกำตาเราแค่มีปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า มีชายคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมาหา หน้าแฟนพร้อมอาแขนรอ ก้มหน้าใส่หม้อหนึ่งไอเอินถึงเจ้าวอนวอนน้ำตาเริ่มขึ้นคอนกับรักตอนตอนคำเย็นอยู่ใส่เราแฟนไอคิดว่าลายไออยากเห็นผู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจไอลายคำแพงคิดฮอดเจ้าหลายๆหักแปรตายหักแห้งแห้งอยู่ใส่น้อคำแพงไอคนเหงา ยังเฝ้ารอ วันเดือนกะเดือนพ่อสอใด วันเดือนกะเดือนพ่อสอใดแต่ทางหัวใจไอ้บ่เลื่อนตำแหน่งความหักความแพงก็ยังมีให้เจ้าถือเขาบอกเปลี่ยนไปไอ้เออใส่หม้อหนึ่งหาเศร้าคำเออน้ำน้ำเป็นเจ้าได้ยินบ่ว่ามีคนรอนั่นคือไอ้ นั่นคือ ไอ้ ขอบคุณรางวัลน้ำใจน้ำนะครับเด้อ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเด้อนะครับผม
คอยว่า
ฮะ
ลาออกจากตำรวจมาเป็นพระเอกหมอลำรถไป
บ่มีล่ามีแต่สิหาตืมบอกกันแล้ว
โอ้ย
เออ เอาเห็นไหมเอออู้หัวหน้ามาเองวะ
อ่า ใช่ล่ะ
เออพูดแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณเด้อขอบคุณลูกชายเดี๋ยวโอกาสหน้า เดี๋ยวเวียนมาเขาจะมาสนุกน้ำกันใหม่นะครับเออยึดอาชีพไว้นะครับเป็นนักร้องกับธรรมดาเนาะ
อ่า
อันนี้พ่อโจฮะพ่อโจ อันเป็นยังไงหน่วยกันไว้เนี่ยลูกไส้
เฮ้ย
อันนี้ลูกไส้
ห่วยลาออกจากตำรวจยังวะ
เออ โบล่ามีแต่สิหาตื้มมันนะ ฮะ
อุ้งอิงมารับแล้ว
อุ้งอิงรับแล้วรับเลย อ่ะหนูชื่ออะไรลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องยูเลียนะคะ
ยูเลียลูกครึ่งบ่ลูก
ยูเลีย ลูกครึ่งค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกครึ่ง
เป็นลูก
ยู
ฮะ
ครึ่ง
ยูเนียหรือยูเลีย
ยูเลียค่ะ
อ๋อยู
ปุ๋ยนี่ติ
คือจังคือจังปุ๋ยนะคะ
เลีย
เออลูกครึ่งอะไรลูก
เยอรมันค่ะ
อ๋อไทยเยอรมัน
โอ้ไทยเยอรมันโอ้ รับเลย
เอ้า
มา โอ้ยให้เพิ่นร้องก่อนแน่
ฮะ
พ่อพ่อเพิ่นซื้อหยังก็จ้า
ยูเลีย
เอ่อยูเรียลูก
อ๋อยูเลีย
จ้า
จ้าอินซี่
อีหลังมัน
โอ้ยสิโอ้ยเหม็นขี้งัว
โอ้ยจะไม่อยากเป็นน้ำเขา
น้องยูเลียเตรียมเพลงใดมากจ้ะมื้อนี้
เขาลูกครึ่งไทยเยอรมันเธอล่ะ
อ่ะสาวเลย
แม่นละ
สองคน
แม่นละค่ะ
อ๋อ ตื่นเต้นไหมได้ขึ้นเวทีแบบนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ต้องทำให้ดีที่สุดอะเนาะ
ตื่นเต้น
อ่า
ไปไปห้อง เตาคะเนนผู้สาวในอีสุกอีเสียนได้เต่า
จันเตาแล้วพอเคยอยากคันเห็นผู้สาวมาแล้วพอเคยอยากเฝ้าเล่นเด้
เป็นบ่เคียมเป็นว่า
เราสิเราสิทวงไว้เด้เออเป็นดึงเวลาไว้
ดึงเวลาดิ
เออ
ลงมาถ้าตีบ่ได้สิขึ้นไปตีเอง
นี่
น่า
เห็นไหม อ่ะ
เป็นในเตา
วันนี้นะครับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับสวยจริงต้องอิงออนวันนี้เรามาชุดพิเศษแค่ห้าสิบชุดเท่านั้น
ใช่ ห้าสิบชุด
หนึ่งก้อนสามสิบแปดบาท มือนี้มาสามก้อนนะครับบวกอีกสามก้อนเล็กนะครับอยู่กับน้องมะโมนะครับวันนี้แค่ชุดนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแต่เราให้ท่านเพียง
วันนี้พิเศษเลย หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับห้าสิบคนห้าสิบท่านเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยครับ
สามก้อนใหญ่แถมอีกสามก้อนหน่อย หนึ่งร้อยบาทคุ้มเกินคุ้ม ส่งมาไหม
ส่งส่งใหม่จ้ะ
ลมพัดตึงตึงตึง ขอใหม่ได้ไหมคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นเรียตื่นเต้น
หนูขอบนะคะ ขอขออีกรอบ
มันหลายเวอร์ชัน
ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลย ยังจำคำที่ไพเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่นยังคิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละภาวะ ผวา ลมพัดตองใบตองปะนองไหวสันยังคิดถึงคำมันว่าไอ้นั้นจะย้อนคืนหลังดึกเดินยังตื่นผวาหัวใจเววาแทบเป็นบ้าครั้งหนาวกายและน้องพอประทังแต่หนาวความหลังมันฟังหัวใจ นอกกำไฟ ทางเมืองเลยหนาวก็เคยทอได้น้องทนได้ หนาวกายน้องพอได้มีผ้าห่มขอได้นอนแนบข้างทางน้องก็อยู่เป็น น้ำตาย้อยเป็นย้อยย้อยยางยางไหลเป็นทางย้อยย้อยน้ำตาย้อยพัดแห้งหนาวลมพัดตึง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 กับภูกระดึงเขตเมืองเลยช่วยว่าหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดฮอดผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่เพราะเห็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวจะมามันสาวชาวเมืองเลย ลมพัดตองใบตองบ้านนอกไหวสั่นยังคิดถึงคำมันว่าไอ้นั้นจะย้อนความหลังดึกดื่นยังเตือนภาวะหัวใจเววาแทบเป็นบ้าครั้งหนาวกายและน้องพอประทังแต่หนาวความหลังมันฟังหัวใจ หนาวกายน้อง มีผ้าห่มกะได้ น้อง เป็น ลมพัดตึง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  ภูกระดึงเขตเมืองเลยช่วยว่าหน่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดฮอดผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่เพราะเห็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวจะมามันสาวชาวเมืองเลย
ขอบคุณครับสวดๆให้น้องยูเรีย
ไป เออ
เออ
ตื่นเต้นเนาะ
หนูตื่นเต้นแล้วก็จริงๆเพลงที่เตรียมมาเป็นอีกเพลงหนึ่งแต่ว่าติดลิขสิทธิ์หนูก็
อ่า
เออ
เลย
เอาเพลงนี้
ต้องร้องเพลงนี้แทน
อ่าแต่ร้องดีมากลูกอ่าขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณน้องยูเรียอีกครั้ง
แก้วเสียงดีนะ
เอาประกาศจังหวัด
ขอบ